กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย นวัตกรรมรูปแบบการพัฒนาทักษะ 4 อ ด้วยกระบวนการ CAR and Project โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาความสามารถด้านการอ่านของนักเรียน และเพื่อพัฒนาทักษะด้านการอ่านของนักเรียนด้วยกระบวนการ CAR and Project ทักษะ 4 อ คือการพัฒนาด้านการอ่านทั้ง 4 ด้านของนักเรียน อที่ 1 อ่านออกเสียง การอ่านออกเสียงถือเป็นการสื่อความหมายที่ก่อให้เกิดทักษะด้านต่างๆ ทั้งการเปล่งเสียงให้ชัดเจน การใช้อวัยวะที่ออกเสียงได้ถูกต้อง การออกเสียงควบกล้ำได้อย่างถูกต้องชัดเจน นำไปสู่การวิเคราะห์คำที่อ่านมากขึ้น และเกิดทักษะการเปล่งเสียงตามรูปตัวอักษรควบกล้ำได้อย่างคล่องแคล่ว อที่ 2 อ่านจับใจความ คือการอ่านเพื่อจับใจความสำคัญ หรือหาข้อคิด ความคิดสำคัญหลักของข้อความหรือเรื่องที่อ่าน ซึ่งผู้อ่านต้องสามารถตั้งจุดมุ่งหมายในการอ่านให้ชัดเจน และสามารถตอบคำถามให้ได้ว่า ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่ อที่ 3 อ่านวิเคราะห์ คือการอ่านเพื่อต้องการแยกแยะข้อความที่อ่านอย่างถี่ถ้วน เพื่อให้เห็นความสัมพันธ์ขององค์ประกอบต่างๆ โดยการวิเคราะห์บทอ่านนั้น เป็นการหาคำตอบข้อความบทความที่อ่านนั้น ว่าให้ความรู้สึกอย่างไร ข้อเขียนแสดงความคิดเห็นและความรู้สึกอย่างไรบ้าง อที่ 4 อ่านตีความ คือการอ่านเพื่อให้เข้าใจความหมายอย่างลึกซึ้ง เข้าถึงความคิดสำคัญของเรื่อง รวมถึงเจตนาความรู้สึกและอารมณ์สะเทือนใจจากบทอ่าน โดยในการตีความนั้น ผู้อ่านจะต้องใช้ความรู้ความสามารถในการแปลความ จับใจความ การสรุปความ รวมทั้งการเปรียบเทียบความสัมพันธ์ของข้อความ กระบวนการ CAR and Project เป็นกระบวนการที่เกิดจากการนำกระบวนการ CAR มาใช้ร่วมกับ Project เพื่อพัฒนาเรื่องเฉพาะจุดที่ต้องการเน้น ในที่นี้คือการพัฒนาทักษะ 4 อ ถือเป็นรูปแบบด้านวิธีการสอน โดยใช้กระบวนการวิจัยในชั้นเรียน ประกอบกับกระบวนการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมด้านการอ่าน ด้วยการใช้โครงการกิจกรรม อย่างเกี่ยวข้องและสัมพันธ์กัน โครงการพัฒนาศักยภาพทักษะทางภาษาไทย เป็นโครงการเพื่อพัฒนาศักยภาพนักเรียน ให้มีทักษะด้านภาษาไทย ทั้งการอ่าน เขียน สรุปความ และการสื่อสาร อีกทั้งเพื่อให้นักเรียนมีความภูมิใจและเห็นคุณค่าของภาษาและวัฒนธรรมไทย กิจกรรมวางทุกงานอ่านทุกคน เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียน สามารถสรุปประเด็นได้จากการอ่าน กิจกรรมคลังคำจำขึ้นใจ เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีความสามารถด้านการอ่านสะกดคำและสามารถเขียนได้อย่างถูกอักขระวิธี กิจกรรมเรื่องน่าอ่านจากนิทานอีสปเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีความสามารถด้านการอ่านสรุปความ และส่งเสริมนิสัยรักการอ่านด้วยนิทานอีสป
เต่าตัวหนึ่ง อยากบินได้อย่างนกกระยาง
กิจกรรมพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ เป็นกิจกรรมที่พัฒนานักเรียนที่มีผลการอ่านและเขียนไม่ถึงเกณฑ์ที่กำหนด มาพัฒนาให้นักเรียนมีความสามารถตามเกณฑ์ที่กำหนด กิจกรรมพัฒนาการอ่าน ด้วยนวัตกรรมการสร้างข้อสอบอิงตามแนวพิซซ่า เป็นกิจกรรมพัฒนาการอ่านของนักเรียน ตามแนวการวัดในโครงการวิจัยนานาชาติพิซซ่า เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความสามารถในการอ่านอย่างหลากหลาย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ขอขอบพระคุณครับ